สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EMMS สอนภาษาอังกฤษติวสอบนะครับ วันนี้นะเรากลับมาในเรื่องของการสร้างคนจากคำกริยานะโอ้ยคำฟังดูอลังการยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของระบบคำง่ายๆครับ ซึ่งมันจะเกี่ยวกับคนหรือตัวบุคคลนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเรามีอะไรมาวันนี้นะครับ สำหรับแผนปฏิบัติการข้อที่1นะเราจะมาทำความรู้จักกันก่อนว่าวันนี้เราจะเรียนอะไรอย่างที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็คือเราจะมาเรียนรู้เรื่องของระบบคำที่ทำให้ เกิดคำที่มีความหมายเกี่ยวกับคนขึ้นครับ ซึ่งในรูปภาพที่ผมขึ้นมาเนี่ยนะครับ มีคำว่า ist ใช่ไหมมี er มี or มี ant หรือ ent มี double e แล้วก็มี ian พวกนี้ ผมจะพูดไปทีละตัวเลยนะ เพื่อเราจะได้รู้จักและทำความเข้าใจว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ เอารวมๆก่อนนะ วันนี้ที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันเนี่ยนะครับ ก็คือเราจะเอาคำกริยาเนี่ยมาเติม er มาเติม or นะมาเติมคำเหล่านี้ครับ เมื่อเติมเข้าไปแล้วนะ มันจะมีความหมายเป็นคนหรือไม่ก็เป็นสิ่งของ จริงๆแล้วนะคำกริยาเนี่ยนะครับ เราจะเติมเกือบทุกตัวแหละ ยกเว้น นะ ยกเว้นคำที่เติม ist นะครับ ขีดแล้วเป็น ist เนี่ย บางคนสงสัยว่าเอาละไอ้ที่เป็นขีดข้างหน้ามันคืออะไร ผมก็จะบอกไว้เลยนะ เพราะว่าเราจะไปเจอใน dictionary ด้วยนะ แล้วก็เว็บสอบภาษาอังกฤษต่างๆเนี่ยนะครับ การเติมไอ้การที่มีขีดอยู่ข้างหน้าเนี่ย มันเหมือนกับมีคำอยู่ด้านหน้า นะครับ แล้วเราก็เอาคำเหล่านี้มาเติมไอ้ที่ ist ian double e อะไรพวกนี้ เขาเรียกว่า suffix นะครับนี่บอกไว้ประดับความรู้ในเมื่อเข้ามาเรียนแล้วเราก็ทำความรู้จักมันด้วยนะ มันคือ suffix นะครับแต่วันนี้ผมจะไม่ อธิบายว่ามันอะไรยังไง แต่เราจะมาเจาะในเรื่องของเราจะมาสร้างคำกันนะครับ โอเค คราวนี้เป็นแผนปฏิบัติการข้อที่2นะ ซึ่งเราจะทำการศึกษารูปแบบฮะ อย่างเช่นคำว่า teach ที่แปลว่าสอนใช่ไหมครับ เมื่อเติม er ลงไปนะครับ ก็จะกลายเป็นคำว่า teacher teacher ก็จะแปลว่าครูหรือแปลว่าผู้สอนนั่นเอง ศึกษารูปแบบไปนะครับ คำที่2ฮะ train train ตัวนี้ไม่ได้แปลว่ารถไฟนะ แต่แปลว่าฝึกอบรมหรือสอนนั่นเองนะครับ ดังนั้น trainer Trainer จึงแปลว่า ผู้สอนฮะ รู้จัก trainer ใช่ไหมเวลาที่เราไปฟิตเนสใช่ไหมไปจิมอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นเป็น personal trainer หรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมก็คือคนที่เข้ามาสอนเรานั่นเองเขาเรียกว่า trainer นะครับ Drive คำว่า drive ตัวนี้แปลว่าขับรถครับ ดังนั้นเมื่อเติม er เข้าไปของเดิมมันมี e ใช่ไหมเราก็เติม r เข้าไปอย่างเดียวก็จะแปลว่า คนขับรถ driver คนขับรถนะครับ ต่อมาครับ sing sing อันนี้ทุกคนรู้จักแน่นอนนะครับ sing ก็คือร้องเพลงใช่ไหมเมื่อเติม er เข้าไป จะออกเสียงว่า singer singer ไม่ออกว่า singer นะ เป็น singer นะครับ แปลว่านักร้องนะครับ หรือว่าผู้ร้องนั่นเองนะครับ ต่อมา pay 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 ตัวนี้แปลว่าจ่ายนะ ไม่ได้แปลว่าเล่นนะครับ pay payer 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 ก็คือผู้ที่ทำการจ่ายเงินให้นั่นเองนะครับ write write แปลว่า เขียนหนังสือใช่ไหมดังนั้น writer มี e อยู่แล้วก็เติม r เข้าไปอย่างเดียวก็จะแปลว่าผู้เขียนหรือว่านักเขียนเองนะครับ ดังนั้นพอเราศึกษารูปแบบแล้ว 6 คำที่ผมให้มาตรงนี้นะ อาศัยการเติม er ใช่ไหมแปลว่า คนที่ทำกริยานั้นๆ ฟังให้ดีนะ อย่างเช่นเราคำว่า teach ใช่ไหมสอนเนี่ย พอเติม er เพื่อเป็น teacher ก็แปลว่าผู้ที่ทำการสอน train ฝึกอบรม trainer เติม er เข้าไป ก็แปลว่าผู้ที่ทำการฝึกหรือทำการสอนเรานั่นเอง หรือ drive ที่แปลว่าขับรถเติม er เข้าไป ใช่ไหมครับ ก็จะแปลว่า คนที่ทำหน้าที่ขับรถครับดูต่อไปครับ ตัวที่2นะ act act ตัวนี้แปลว่าแสดงครับ ดังนั้นพอเติม or ลงไปตัวนี้ไม่เติม er แล้วนะ เติม or นะเป็น actor actor แปลว่านักแสดงครับหรือผู้แสดงนักแสดงนั่นเองนะ จะเริ่มหมายถึงอาชีพชัดเจนมากขึ้นนะ ดูต่อนะครับ sail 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 ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าขายนะ แต่แปลว่าเราล่องเรือนั่นเองก็คือการออกเรือนะ คนที่ทำการออกเรือเนี่ย เราก็จะเรียกเขาว่า sailor sailor หรือว่ากะลาสีเรือนั่นเองนะครับ Create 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 แปลว่าสร้าง เมื่อเติม or ลงไปก็จะกลายเป็น creator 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 นั่นเองนะครับ ก็คือผู้สร้างผู้ที่ ริเริ่มสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับ คำต่อมาครับ edit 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 แปลว่าแก้ไข นะครับ พอเติม or ลงไปก็จะกลายเป็น editor editor นะผมออกเสียงว่า editor นะไม่อ่านว่า editor editor ไม่นะครับ editor แปลว่าผู้ที่เรียบเรียงผู้รวบรวมหรือว่าบรรณาธิการนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ visit visit ตัวนี้ผมใช้บ่อยในหลาย ๆ คลิปนะ ก็คือเยี่ยมเยียนใช่ไหมครับ เติม or ลงไปก็จะกลายเป็น visitor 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 ก็คือผู้ที่เข้ามาเยี่ยมเยียนนั่นเองฮะ instruct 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 แปลว่าสอนนะครับ หรือแปลว่าแนะนำชี้แจงนะครับ ถ้าเติม or ลงไปก็จะกลายเป็น instructor instructor ก็จะแปลว่าผู้สอนนั่นเอง เห็นไหมตรงนี้ก็จะออกมาเป็นในลักษณะของอาชีพมากขึ้นใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็จะมาสรุปรูปแบบที่ 2 ที่เราเรียนกันก็คือ คำกริยาเมื่อเติม or ลงไปเนี่ยก็จะหมายถึงคนที่ทำกริยานั้นๆ หรือมาอาจจะหมายถึงอาชีพก็ได้ฮะ ดูต่อไปครับตัวที่3ฮะ ตัวที่ 3 คราวนี้เราจะ พูดถึงการเติมให้กับคำนามแล้วนะคำแรกที่ผมเอาขึ้นก็คือ science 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 ก็คือวิทยาศาสตร์ หรือวิชาวิทยาศาสตร์เองครับ คราวนี้เราจะไม่เติม er หรือ or แต่เราจะเติม ist ลงไปนะครับ สังเกตนะ แต่ละคำมันมีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมฮะ ก็จะออกมาเป็น scientist scientist แปลว่า นักวิทยาศาสตร์ครับ คราวนี้ผมเติม ist นะ สังเกตดีๆนะครับคำต่อมาครับ art art แปลว่าศิลปะนะครับ artist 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 นั่นเองนะที่เราอ่านออกเสียงกันนะครับคือ artist ก็คือศิลปินหรือจิตรกรนะครับ เริ่มเป็นอาชีพนะ คำต่อมาครับ flora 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 นะครับ flora ก็คือดอกไม้หรือพืชพันธุ์ต่างๆนะครับ เมื่อเรามาเติม ist ออกมาเป็น florist แปลว่าคนขายดอกไม้ กลายเป็นคนขายซะงั้นดูต่อไปครับ Biology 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 แปลว่าชีววิทยานะครับ อ้าว แต่เติม ist ลงไปก็จะแปลว่า นักชีววิทยาซึ่งออกเสียงว่า biologist biologist ลงท้าย st นะ ฝึกออกเสียงด้วยนะครับ ต่อมาครับ piano piano ก็คือเครื่องเปียโนนะครับ เครื่องดนตรีเนาะนะครับ แต่คนที่เล่นเปียโนพอเราเติม ist ลงไปนะครับ สังเกตฮะ จะตัด o ออกไปก่อนนะ ดูนะ เฉพาะคำนี้นะ เป็น pianist pianist แปลว่านักเปียโนครับ อีกชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับ guitar guitar กีตาร์ใช่ไหม คนที่เล่นกีตาร์เนี่ย เราก็จะเรียกว่า guitarist guitarist นักกีตาร์แบบนี้นี่เอง ดังนั้นแบบที่ 3 นี้นะครับ สังเกตว่ามันคือคำนาม มันเป็นคำนามนะ และเอามาเติม ist ก็จะกลายเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในสิ่งนั้นๆครับ เหมือนคำว่า science ที่แปลว่าวิทยาศาสตร์ใช่ไหม scientist ก็คือคนที่เชี่ยวชาญในด้านวิทยาศาสตร์นั่นเองครับ เหมือนกับ piano ใช่ไหม และเป็น pianist ก็คือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการเล่นเปียโน มันจะเป็นแบบนี้ฮะ ต่อไปคือแบบที่ 4 ครับ แบบที่ 4 ก็คือ จะอาศัยการเติม I A N หรือออกเสียงว่าเอียนนะครับ music แปลว่าดนตรีใช่ไหม พอเติมเอียนลงไปก็จะกลายเป็น musician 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 นั่นเองนะครับ แปลว่านักดนตรี ต่อมาครับ electricity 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 แปลว่า ไฟฟ้าครับ พอเป็นช่างไฟฟ้าใช่ไหม เขาจะเรียกว่า electrician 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 นั่นเองฮะ ช่างไฟฟ้า ต่อไปครับ politics politics เติม s ด้วยนะ สังเกตนะครับ ก็คือการเมืองครับ แต่ถ้าเป็นนักการเมือง เราจะเรียกว่า politician politician นะครับ สังเกตการเติมด้วยนะ ต่อมาครับ magic magic คือเวทมนต์ใช่ไหม magician magician ถ้า magician เนี่ยก็คือแปลว่านักมายากล หรืออาจจะหมายถึงพ่อมดแม่มดก็ได้นะครับ ก็คือผู้ที่ใช้เวทมนต์นะ ต่อมาครับ library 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 ก็คือห้องสมุดฮะ มาเติม ian ลงไปก็จะกลายเป็น librarian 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 ก็คือบรรณารักษ์หรือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญช่ำชองในเรื่องของห้องสมุดใช่ไหม ต่อมาครับ economics economics ถ้าเติม s แบบนี้ให้สังเกตดีๆนะ มันอาจจะหมายถึงชื่อวิชาด้วยก็ได้ครับ หมายถึงเศรษฐศาสตร์ฮะ แล้วถ้าเป็นคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ เราจะเรียกว่า economist economist ก็คือนักเศรษฐศาสตร์นั่นเองครับ สรุปแบบที่4ฮะ แบบที่ 4 ก็คือเมื่อเอาคำนามอีกแล้วนะ เอาคำนามนะ ไม่ใช่คำกริยานะครับ คำนามมาเติม i a n หรือเติมเอียนลงไปเนี่ย จะหมายถึงผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆฮะ ต่อไปครับ คราวนี้กลับมาในเรื่องของการเติมคำกริยานะ เราจะเติมคำว่า ant หรือ ent สังเกตดูนะครับคำว่า ant ในที่นี้ ดูนะเป็นยังไงนะคำว่า attain ตัวนี้อ่านเสียงว่า attain ไม่ออกว่า attain นะ แต่อ่านว่า attain attain แปลว่าเข้าร่วมหรือดูแลนะ ดังนั้นเมื่อเติม ant ลงไปก็จะกลายเป็น attendant attendant นะแปลว่าผู้เข้าร่วมหรือว่าแปลว่าผู้ดูแลฮะ เหมือนกับอาชีพที่เราเรียกว่าอะไรนะ เราเรียกว่า air hostess ใช่ไหม air hostess นะครับ ซึ่งเขาก็จะเรียกอาชีพนี้อีกอย่างหนึ่งว่า flight attendant flight attendant ก็คือผู้ที่ดูแลบนเครื่องบินนั่นเองนะครับ ต่อมาฮะ study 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 ก็คือเรียน อันนี้เราคุ้นอยู่แล้วฮะ และคำนี้ยิ่งคุ้นที่สุดก็คือคำว่า student student นะครับ เติม ent ลงไป กลายเป็นผู้เรียนหรือนักเรียนครับ ต่อมาฮะ apply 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 ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าทา แต่แปลว่าสมัคร แล้วถ้าเราเติม ant ลงไปก็จะกลายเป็น applicant applicant จะแปลว่าผู้สมัครฮะ ต่อมาครับ assist ไม่อ่านว่า assist นะครับ อ่านว่า assist assist แปลว่าช่วยเหลือครับ และ assistant assistant ก็จะแปลว่าผู้ช่วยฮะ ก็คืออะไรก็ตามอย่างเช่นในโทรศัพท์เรางี้ใช่ไหม มีGoogle Assistant ก็คือเป็นตัวช่วยเป็นฟีเจอร์ของ Google ใช่ไหม หรือถ้าเป็น Samsung ใช่ไหมครับ ก็จะมีผู้ช่วยของเขาใช่ไหม ตัวนั้นน่ะก็คือเรียกว่า assistant คือเวลาที่เราต้องการอะไร เราก็อาจจะแค่พูดลงไปหรือพิมพ์ลงไปในโทรศัพท์เราก็จะเจอฟังก์ชันนั้นๆขึ้นมานะครับ เอาละต่อมา participate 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 แปลว่าเข้าร่วมเหมือนคำว่า attend นั่นแหละครับ เมื่อเติม ant ลงไปก็จะกลายเป็น participant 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 ก็คือผู้เข้าร่วม อีกคำฮะ contest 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 แปลว่าผู้ประกวดนะฮะ แต่ถ้า contestant contestant แปลว่าผู้เข้าประกวด สังเกตว่ามันเป็นคำกริยาที่เอามาเติม ant หรือเติม ent ก็จะแปลว่าผู้ที่ทำกริยานั้นๆ หรือว่ามีหน้าที่นั้นๆนะฮะ เหมือน study นะพอเติม ent ลงไปปุ๊บจะกลายเป็น student ก็จะคือผู้ที่มีหน้าที่เรียนนะครับ หรือคำว่า assist assist ช่วยเหลือฮะ พอเป็น assistant ก็จะแปลว่าผู้ที่มีหน้าที่ช่วยเหลือนั่นเองครับ เอาละคราวนี้ฮะเป็นรูปแบบสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการศึกษารูปแบบนะ มีทั้งหมด 6 ใช่ไหมคำว่า train ในที่นี้เราเจอไปแล้วครั้งหนึ่งนะในการเติม er ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้เราไม่เติม er ละ เราจะมา double e อย่างเช่นคำว่า train แปลว่าฝึกอบรมครับ เมื่อเอามาเติม double e ลงไปก็จะออกเสียงว่า trainee trainee แปลว่าผู้ที่ได้รับการฝึกครับ ไม่ใช่เป็นผู้ฝึกแล้วนะ ผู้ฝึกคือ trainer ใช่ไหม แต่ผู้ที่ได้รับการฝึกจะเรียกว่า trainee หรือ trainee ที่นี้อาจจะหมายถึงพนักงานใหม่ก็ได้นะ Pay pay ตัวนี้ก็เจอไปแล้วในการเติม er ใช่ไหมครับ pay แปลว่าจ่ายฮะ แต่ถ้า payee payee แปลว่าผู้รับเงินก็คือผู้ที่ได้รับการจ่าย ส่วน payer เป็นผู้จ่ายเงินครับ เออ payer เสียตังค์ แต่ถ้า payee ได้ตังค์ฮะ ต่อมาครับ employ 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 แปลว่าว่าจ้างนะครับ แต่ถ้า employee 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 แปลว่าผู้ที่ได้รับการว่าจ้างหรือพนักงานนั่นเองครับต่อมาครับ advice advice คำว่า advice แปลว่าปรึกษาใช่ไหม แต่ถ้า advisee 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 ก็คือผู้ที่ได้รับการปรึกษาหรือได้รับคำปรึกษานั่นเองครับ ไม่ใช่เป็นผู้ให้เขานะ แต่ว่าเป็นผู้เข้าไปขอคำปรึกษา ต่อมา interview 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 แปลว่าสัมภาษณ์ครับ สัมภาษณ์ เวลาสัมภาษณ์งานนะฮะ ก็จะมี 2 บุคคลใช่ไหมก็จะมี interviewer ก็คือผู้ที่ทำการสัมภาษณ์กับ interviewee interviewee ก็คือผู้ที่รับการสัมภาษณ์นั่นเองครับ หรือผู้ที่สมัครเข้าไปเนี่ยแล้วเขาเรียกสัมภาษณ์เนี่ยเขาเรียกว่า interviewee ต่อมาครับ trust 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 ในที่นี้แปลว่าเชื่อใจ ดังนั้นถ้าเป็น trustee ก็จะแปลว่าผู้ที่ได้รับมอบหมายก็คือได้รับความไว้วางใจให้ไปทำอะไรบางอย่างนั่นเองนะครับ สรุปก็คือเมื่อเอาคำกริยามาเติม double e ลงไปเนี่ยนะ ก็จะแปลว่าบุคคลที่ได้รับผลของการทำนั้นๆนะฮะ เราจะมาสรุปว่าเราได้อะไรบ้างนะหนึ่งก็คือเราเรียนรู้รูปแบบของคำที่มีความหมายระบุถึงตัวคน หรืออาจจะหมายถึงสิ่งของก็ได้ แต่ในคลิปนะผมโฟกัสไปที่ตัวบุคคลหรือตัวคนหรืออาจจะหมายถึงอาชีพ นะครับ สองนะเราได้เรียนรู้ในเรื่องของการสร้างคำศัพท์จากคำกริยาหรือว่าจากคำนามเนี่ยขึ้นมาเป็นคำใหม่ที่มีความหมายหมายถึงตัวบุคคลหรือคนหรืออาชีพฮะ และที่สำคัญก็คือมันไม่มีกฎตายตัว อ้าวไม่มีกฎตายตัวเพราะอะไรฮะ บางคนเนี่ยนะ คืออาจจะสงสัยนะระหว่างที่เรานั่งเรียนอยู่เนี่ยเราก็สงสัยว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าคำที่ลงท้ายด้วยอันนี้จะเติม ist นะคำที่ลงท้ายด้วยนี้จะเติมer นะ หรือเติม or นะ มันไม่มีกฎตายตัว ดังนั้นเราจะต้อง เขาเรียกว่าใช้การจดจำนะครับ แล้วก็อาศัยการซึม ด้วยการสังเกตและเชื่อมโยงครับ ว่าเราเจอคำไหนเนี่ยในชีวิตประจำวันเรา เราไปเปิดเจอในเว็บไป หรือว่าในเกมหรือ เจอป้ายที่ไหน เราก็สังเกตว่าเฮ้ยไอตัวนี้มันเขียนแบบนี้อะไรแบบนี้ฮะอาศัยการซึมเข้าไปครับ เพราะมันไม่มีกฎตายตัวอะไรที่หรือว่ามันที่มันเป๊ะๆเลยว่ามันต้องเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเรามาดูนะ อย่างเช่นคำว่า cook ใช่ไหม cook เนี่ยมันเป็นคำกริยาจะแปลว่าทำอาหารหรือว่าปรุงอาหารครับ แต่จริงๆแล้วตัวมันเองเนี่ยมันก็เป็นคำนามได้เลยนะครับ โดยที่เราก็ไม่ต้องมาเติม er ครับ แต่บางคนอาจจะสับสนว่าเฮ้ย cook ทำอาหารใช่ไหม เราก็ เอามาเติม er ครับ ถ้าเกิดเราอยากจะบอกว่าฉันโตขึ้นอยากเป็นพ่อครัวใช่ป่ะ เรามาพูดว่า I would like to be a cooker แบบนั้นผิดเลยฮะ จากวัสดุหุงต้ม วัตถุหุงต้มมันเองหรือกลายเป็นหม้อหุงข้าวฮะ เพราะว่า cooker เนี่ยแปลว่าเตาหรือแปลว่าหม้อหุงข้าวครับ ไม่ได้แปลว่าพ่อครัวดังนั้นเนี่ยคือข้อสังเกต อีกข้อหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่า เราไม่มีอะไรที่มันตายตัวที่เราจำได้ว่า ถามว่ามันมีกฎไหมมีฮะแต่มันไม่ได้เป๊ะๆ100%ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้นะ เพราะว่านี่คือภาษา ภาษามันดิ้นได้ครับ นั้นก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย แล้วก็ตามความนิยมของคนอะไรแบบนี้นะครับ วันนี้นะผมว่าเราได้เรียนรู้อะไรที่มัน ไม่ยากเบาๆสมองนะ เพราะว่าเรามาเรียนรู้ว่าเฮ้ยไอ้คำไหนเติมแบบไหนนะครับ เหมือนเรียนรู้ว่า วิธีการใช้มันเป็นยังไงนะแต่ไอ้ในความง่ายๆเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยนะครับ มันก็ยังควบคู่กับในเรื่องของไวยากรณ์ไปในตัวด้วย ที่มันเรียกว่า suffix จำได้ไหมที่ผมบอกว่ามันชื่อ suffix เนี่ยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเนาะในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ มีเพจอยู่บน Facebook ด้วยแล้วก็ช่องนะกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เอาให้ผู้ทำเนี่ยนะผมเนี่ยผู้สอนเนี่ยนะจะได้มีกำลังใจในการสอนนะครับ สวัสดีครับ